เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ คือ คุณช่วยฉันเข็นรถหน่อยได้ไหมคะ
ฮะ ช่วยอะไรนะ
เออ ฉันจะเอาของเข้าออฟฟิศแต่ติดรถคันนี้อะค่ะ ช่วยฉันขยับนิดนึงได้ไหมคะ
อะไรของเธอเนี่ย ฉันเป็นผู้หญิงจะไปช่วยอะไรได้ ใช้สมองคิดนิดนึงสิ อารมณ์เสีย ลงไป
คุณคะ ช่วยฉันยกของหน่อยได้ไหมคะ
ยกของเหรอ ฉันมาสมัครเป็นผู้จัดการนะ จะให้มาช่วยเด็กฝึกงานยกของได้ยังไง
งั้น ช่วยฉันเข็นรถหลบนิดนึงก็ยังดีค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเหงื่อออกเปื้อนสูทฉันพอดี ไปไปหลบไปฉันรีบ
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ คุณครับ
อ๋อ พอดีฉันจะเอาของเข้าบริษัทแต่ว่าติดรถคันนี้อะค่ะ
อ๋อ มาครับ เดี๋ยวผมช่วย ฝากหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ แล้วนี่คุณจะไปไหนล่ะครับ
ฉันจะไปห้องประชุมชั้น2ค่ะ
แต่ชั้นนั้นลิฟต์ไม่จอดไม่ใช่เหรอครับ
จริงด้วย
งั้นเดี๋ยวผมไปส่งแล้วกันครับ ผมกำลังจะไปชั้นนั้นอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปเองดีกว่าค่ะ ฉันเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจครับ แค่นี้เอง ไป
คุณ
เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องเกรงใจ ว่าแต่คุณฝึกงานที่นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วคุณล่ะ มาสัมภาษณ์งานเหรอ
ครับ ผมมาสัมภาษณ์ตำแหน่งผู้จัดการ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
แหม ยังไม่ทันได้งาน ก็รีบหาพวกเลยนะ
นั่นสิ มั่นเกินไปหน่อยมั้ง
แต่มั่นไปก็เท่านั้น เพราะยังไงตำแหน่งนี้มันก็ต้องเป็นของฉัน เพราะท่านประเสริฐเจ้าของบริษัทนี้สนิทกับคุณหญิงแม่ของฉัน
โอ้โห จริงเหรอครับ ถ้างั้นผมขอเรียกคุณผู้จัดการเลยได้ไหมครับเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ เรียกคุณบีมเฉยๆก็พอ
ได้ครับคุณบีม ผมเดี่ยวนะครับ คุณบีมรับตำแหน่งเมื่อไหร่ อย่าลืมผมนะครับ ให้ผมเป็นรองผู้จัดการก็ยังดี ถ้าผมได้เป็นรับรองไม่ทำให้คุณบีมผิดหวังแน่นอนครับ
ได้เลย ฉันจะรับไว้พิจารณานะ
อย่าไปสนใจเลยคุณ ที่นี่เขาคัดคนที่ความสามารถ ไม่ได้คัดคนจากเส้นสาย หรือลูกท่านหลานเธอที่ไหนหรอก
นี่เธอว่าใคร นี่เด็กฝึกงาน
ว่าเหรอคะ ที่ฉันพูดเป็นแค่ประโยคบอกเล่า ยังไม่ได้ว่าใครซะหน่อย
หน่อยยอกย้อนฉันเหรอ
คุณต้นข้าวคะ ไรเดอร์มาส่งเค้กให้คุณต้นข้าวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อน่ารักจังเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าคุณได้งานที่นี่ เดี๋ยวคุณก็เจอ
ทำเป็นอูฐพ่อเป็นรปภแล้วสิ
ช่างเขาเถอะครับ เปิดเค้กดูกันดีกว่า
หืม น่ากินมาก ทานด้วยกันไหมคะ
เอาสิครับ ว่าแต่ที่นี่มีห้องอาหารไหมครับ
อืม จำได้ว่ามีนะคะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าห้องไหน
อุ๊ย ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
มามามาผมมีทิชชู่ เช็ดมือก่อน
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ เอาไปสิ เอา
นี่พวกคุณทำเกินไปแล้วนะ
เกินอะไร ผมก็แค่แสดงน้ำใจก็เท่านั้นเอง
ใช่ ฉันเองก็พูดแล้วว่าไม่ได้ตั้งใจไง
คุณต้นข้าวครับ รีบเช็ดมือก่อนเถอะครับ
ขอบคุณนะคะ
พวกคุณจะทำเกินไปแล้วนะครับ แบบนี้มันจงใจแกล้งกันชัดๆ
แกล้งเกลื้องอะไรอย่ามากล่าวหาลอยๆนะ
ช่างเขาเถอะค่ะ คนนิสัยแบบเนี้ย ไม่มีทางได้ทำงานที่นี่หรอก
ปากดีนักนะ เป็นแค่เด็กฝึกงานกล้าต่อปากต่อคำกับฉันเหรอ
ฉันแค่พูดความจริง
ออกไปเลยนะ แล้วอย่าให้ฉันเห็นแกในบริษัทนี้อีก
คุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันไม่ทราบ
ก็สิที่ฉันกำลังจะได้เป็นผู้จัดการบริษัทนี้ไง ที่นี่ ตอนนี้ มีแค่คนของฉันเท่านั้น ไม่ใช่ที่ของเด็กฝึกงาน อย่างเธอ
ดีแต่ใช้อำนาจบาดใหญ่ เอาแต่พรรคพวกตัวเอง กลั่นแกล้งพนักงานคนอื่น ไม่มีน้ำใจ แถมยังเห็นแก่ตัวอีก เนี่ยเหรอ คนที่จะมาเป็นผู้จัดการ ฝันไปเถอะ
กล้าพูดกับฉันขนาดนี้เลยเหรอ คนเดียว
ได้เลยครับคุณบีม
จะทำอะไรอ่ะ คุณจะรังแกผู้หญิงเหรอ
ไม่ใช่เรื่องของแก ไม่ต้องยุ่งหลีกไป
มีเรื่องอะไรกันครับ
คุณเลขา มาก็ดีแล้วค่ะ ยายเด็กฝึกงานนี่บอกว่าฉันไม่มีวันได้เป็นผู้จัดการค่ะ ไล่มันออกไปเลยนะคะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งให้ท่านประเสริฐทราบ
คุณจะมาสมัครเป็นผู้จัดการ แต่จะให้ไล่คนที่รับคุณเข้าทำงานเนี่ยนะ
คะ หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่า คุณต้นข้าวคือลูกสาวท่านประเสริฐที่มาฝึกงานในตำแหน่งประธานคนต่อไปนะสิ
ลูกสาวท่านประเสริฐ
ประธานคนต่อไป
ทีนี้รู้หรือยัง ว่าใคร จะไล่ใครกันแน่
คุณต้นข้าวครับผมขอโทษครับผมมันตาถั่วเองครับที่เห็นยายกิ้งกือนี่เป็นหงส์อะครับ
แกว่าไงฉัน เมื่อกี้แกยังมาจับฉันอยู่เลย
อย่ามาจับฉันฉันไม่รู้จักเธอ
หยุด เลิกเถียงกันได้แล้ว ออกไปจากบริษัทฉันทั้งคู่นั่นแหละ
คุณต้นข้าวครับ
เชิญค่ะ
ฉันไม่กลัวหรอก ฉันจะไปฟ้องคุณหญิงแม่
ไม่ได้สักตำแหน่ง
คุณแบ๊คคะ ฉันรับคุณเป็นผู้จัดการที่นี่นะคะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณนะครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่ต้องไหว้ฉันค่ะ คุณอายุเยอะกว่าฉันอีก แถมประสบการณ์การทำงานก็ยังมากกว่าฉันด้วย คุณต่างหากที่ต้องสอนงานฉัน ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
แซ่บหลาย
ว้าทำไมเธอใช้มือแบบนี้ล่ะ
ทำไมอ่ะ
มันสกปรกแล้วใครจะกล้ากินต่อล่ะทีนี้
ไม่เป็นไรหรอก คนต่างจังหวัดเขาเป็นคนซื่ออย่าไปถือสาเขาเลย ไปไหนแสบอยู่บอก
แซ่บจ้ะ เห็นแล้วก็คิดฮอดอีสานบ้านเฮา
มาเดี๋ยวตักให้
อืม ขอบคุณจ้ะ
ปีเตอร์ วันนี้ฉันขอติดรถไปลงหน้าปากซอยด้วยได้ไหม
อืมได้สิงั้นเรากลับกันเลยไหม เอ้า ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกเหรอ เอ้ากุญแจหายไปไหนแล้วเนี่ย
หากุญแจไม่เจอเหรอ นายลืมไว้ที่รถอีกแล้วหรือเปล่า
เออจริงด้วย ต้องรีบไปดูแล้ว
ขี้ลืมจริงๆ
เฮ้ย รถฉันหายไปไหนอะ
เฮ้ย ถูกขโมยแน่เลยอ่ะ ฉันว่าต้องแจ้งตำรวจ
เออใช่ตำรวจ
มีอะไรกันหรือเปล่าสองคนทำไมยังไม่กลับบ้านกันอีก
มอเตอร์ไซค์ผมหายนะสิหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะ
ฮะ หาย ไม่ใช่ว่า นายให้วายืมไปหรอกเหรอ
ให้ยืม
อืม
ผมไปให้วายืมตอนไหน
นั่นสิ หนูยังไม่เห็นปีเตอร์คุยอะไรกับวาสักคำเลยนะ
ก็ก่อนจะกลับ เห็นวาบอกว่าจะรีบไปธุระ ฉันก็เลยถามว่าจะไปยังไง วาก็เลยบอกว่ายืมรถนายไป
หืมวานะวาไม่ได้มาถามฉันสักคำทำไมเป็นคนแบบนี้นะ ต้องคุยกันให้รู้เรื่องแล้ว ไม่รับสายด้วย หืมแล้วเราจะกลับบ้านกันยังไงล่ะทีนี้
นั่นน่ะสิ ฉันว่าแบบนี้มันเกินไปแล้วนะ
วาเขาอาจจะมีธุระด่วนจริงๆก็ได้ งั้นพวกเธอกลับกับพี่ก็แล้วกัน เดี๋ยวพี่ไปส่ง
โห ของใครอ่ะ น่ากินจัง งั้นขอชิมหน่อยแล้วกันนะ รสชาติแปลกๆแฮะ หมดอายุหรือเปล่าเนี่ย ไม่หรอกมั้ง สงสัยคงเป็นรสชาติใหม่
วันนี้พี่ว่าพี่จะอยู่โออะมีใครจะอยู่กับพี่ไหม
คิดดูก่อนเจ้าว่าไงอ่ะ
อืมก็ได้นะ
โอเค ทำอะไรอะวะ
เออ กินเค้กน่ะ พอดีว่าฉันเห็นว่ามันน่ากินดี ก็เลยลองชิมดู ตอนแรกก็ว่ามันแปลกๆ แต่กินไปกินมามันก็เพลินดี ฉันก็เลยกินหมดเลยอ่ะ
นี่ เธอกินหมดเลยเหรอ
ใช่ แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันซื้อให้ใหม่ เค้กก้อนแค่นี้คงไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง รสชาติก็ งั้นๆอ่ะ
นี่ เธอกินเองเลยเหรอวะ เธอกินเองทั้งหมดเลยจริงๆเหรอ
อืม ใช่ บีม แต่ฉันว่านะคราวหลังเธอไปซื้อร้านอื่นเถอะ ร้านนี้รสชาติไม่ค่อยเท่าไหร่ ฝาดฝาดลิ้น ไม่ค่อยหวานด้วย อย่างกับว่าไม่ได้ทำให้คนกิน Happy Birthday เจ้าโกโก้
ใช่ ก็ ที่เธอกินไป มันคือเค้กของเจ้าโกโก้สุนัขของฉัน
นี่ ฉันกินเค้กของ นี่พวกเธอตั้งใจจะแกล้งฉันใช่ไหม
พวกเราไม่มีใครคิดจะแกล้งเธอเลยนะวาเธอเป็นคนหยิบเค้กไปกินเอง
โดนซะบ้างก็ดี จะได้ไม่ต้องทำอีก มีที่ไหนเอาของคนอื่นไปกินไม่ถามเจ้าของสักคำ
ใช่ไหนจะเรื่องที่เอารถของฉันไปใช้โดยไม่ขออนุญาตอีก
ก็ ตอนที่ฉันอยู่บ้านฉันก็ทำแบบนี้ไม่เห็นมีใครว่าเลย
ว่า ฉันเข้าใจนะว่าเธอเคยอยู่แบบนั้นแต่ตอนนี้เธออยู่กับคนหมู่มากเธอก็ต้องรู้จักเคารพซึ่งกันและกัน
ที่ฉันทำมันก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นสักหน่อย พวกเธอเองนั่นแหละที่ไม่มีน้ำใจ
ว่าเลิกโทษคนอื่นเขาได้แล้ว เธอทำผิด เธอก็ต้องขอโทษสิ ไม่ใช่มาว่าพวกเราแบบนี้
ก็ฉันเป็นคนต่างจังหวัดเป็นคนซื่อพวกเธอจะมาถือสาอะไรฉัน
อย่ามาอ้างเถอะว่าพี่ลูกหมูเขาก็เป็นคนต่างจังหวัด เขาไม่เห็นนิสัยเสียอย่างเธอเลย
ยอมรับซะเถอะ ว่าทั้งหมดมันเป็นเพราะนิสัยของเธอไม่ได้เกี่ยวว่าเธอจะมาจากที่ไหน
อ๋อ และส่วนค่าเค้กเจ้าโกโก้น่ะก้อนละ900สองก้อนก็1,800นะ ฉันจะบอกให้ เพราะมันเป็นวัตถุดิบอย่างดี อย่าลืมจ่ายฉันมาด้วยนะ
ส่วนค่าน้ำมันรถฉัน200
ค่าเค้ก1,800ค่าน้ำมัน200โอ้ย ทำไมมันแพงแบบนี้เนี่ย โอ้ย เงินเดือนก็ยังไม่ออกด้วยทำไงดีเนี่ยฉัน
นี่แหละนะ การเคารพซึ่งกันและกันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน